มาครับมามาแล้วมาแล้ว เสี่ยเล็กของเรา ถอยสิบล้อมาอีกหนึ่งลำแล้วครับ โอ้โห สามร้อยหกสิบมาส่งเลยครับ นี่ฮะ เสี่ยเล็กเราถอยมาอีกหนึ่งคันนะครับ สวยงามพระรามแปดเลยคันนี้ โอ้โห จอดอยู่นี่หนึ่งลำ รอๆแล้วก็มาอีกหนึ่งลำ ให้ดูครับ ฮีโน่ครับฮีโน่ สวยงามเลยครับ ลำเบลเลอร์เชียว โอ้โห คันนี้ก็ไม่ธรรมดานะเนี่ยทั้งใหญ่ทั้งสูง เอาละฮะดูว่าเขาจะเอา ลงตรงไหนครับ น่าจะถอยครับ หรือเดินหน้าอ้าวเดินหน้าครับ มาแล้ว ยังรอเลยมาแล้วครับมาแล้วครับ นี่อ่ะโอ้โหเอายาวเลยลูกพี่ยาวเลย เสี่ยเล็กโบกเองเลยครับ มาแล้วมาแล้วถอยหลังแล้วครับ โอ้โห เทรลเลอร์สามคันเลยครับ เอาถอยเลยถอยเลย ยาวเลยครับยาวเลยยาวเลย เอายาวเลยยาวเลยยาวเลย โอ้โห หล่อจริงๆคันนี้ มาแล้วครับ อีกหนึ่งลำ
ได้นี่ก็ลงได้อันนี้ก็ได้ ได้ได้ เว็บไม่มี นะ ไอ้เนี่ย อ้าว แล้วต้นนี้ไม่บอกว่าไม่มีแบต จะได้เตรียมแบตไว้
<laughs> แบตเตอรี่ไม่มีอ่าแล้วจะลงยังไงปลดเกียร์ว่างได้ป่ะ <laughs> หรือปลดไม่ได้
แบตมันชาร์จ แบตมันชาร์จ
<laughs> อ้าวทำยังไงกันดีครับทีนี้ฮะ
ขาดกันอยู่ไง
แบตไม่มีครับแบตเตอรี่ไม่มีเพิ่งถอยมาใหม่ครับแบตเตอรี่ยังไม่มีครับแบตเตอรี่ไม่ได้มาด้วย เสี่ยเล็กนะครับเสรีฟาร์มนี่ครับ ซื้อรถดำมา แล้วเสี่ยเล็กก็จะขายรถดำต่อนะฮะ ใครจะซื้อใครจะขายบอกได้นะครับ บอกเสี่ยเล็กได้เลย คันนี้เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยฮะเพิ่งมาถึงครับ นะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศครับ อาจจะพ่วงนะฮะ อ๋อแบตไม่มีไฟ มีแบตแต่ไม่มีไฟ อือหือ แบบนี้เขาเรียกกระบะแบบไหนเนี่ยกระบะท้องเรือเหรอ กระบะใหญ่กระบะท้องเรือ โอ้โห กระบะทรงใหญ่มากเลย มาอีกหนึ่งลำแล้วครับ อ้าวปลดเกียร์ก่อนนะ เอาครับเสียขับเองเลยครับ เอาย่าติดด้วยสุดยอด ติดแล้วติดแล้ว เอาละครับนะฮะจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศในการเอาสิบล้อลงจากเทรลเลอร์ครับ <laughs> เพิ่งมาครับเทรลเลอร์ เพิ่งถึงครับ เสี่ยเล็กขับเองเลยครับ ไม่แน่ไม่แน่ เบิ่นซะเลย รถเพิ่งมาถึงครับ
ตาบ้าข้างมันดี แต่ตาบ้าไปแล้ว
ตอนนี้ก็เอาหางลงก่อน โหอย่างนี้วิ่งขึ้นได้สบายเลยฮะ เทรลเลอร์ยาวมาก อ๋อเสี่ยไม่ได้ขับนะฮะ เดี๋ยวน่าจะให้โชเฟอร์ขับ เพิ่งถึงครับสดสดใหม่ๆเลยครับ ใครจะซื้อสิบล้อบอกได้นะครับนะฮะ เสี่ยเล็กมีสิบล้อขายครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ขึ้นอยู่ในคลิปเลยครับนะฮะสามารถโทรติดต่อสอบถามได้ อยากได้รุ่นไหนยี่ห้อไหนแบบไหนก็ว่าไปครับนะลองโทรมาสอบถามกันดูได้ครับ โอ้โหกระบะใหญ่มาก ตอนนี้โชเฟอร์ก็กำลังปลดล็อกอยู่ครับนะฮะปลดโซ่ล็อกอยู่ พาเพื่อนๆชมบรรยากาศครับ ปลด ปลดโซ่ออกก่อน โอ้มีแต่มาให้ด้วยครับอยู่ด้านบนนู่นครับดูเลยฮะ นู่นปัดปอดปัดปอดแถมแต่มาให้ด้วยครับ มีแต่ลมเสร็จเลยอ๋อแจ๋วครับ ป่านู่นนะนู่นนะก็แถมมาให้ด้วยอ่ะ
เออเล็งอยู่เล็งอยู่
<laughs> ก็แถมแต่มาให้ด้วยนั่นนะ ตอนนี้โชเฟอร์ก็กำลังปลดโซ่ครับ เพื่อจะนำรถ ลงจากเทรลเลอร์ครับ โอ้ ต้องล็อกกันอย่างดีเลยครับ กันตกครับ โอ้เทรลเลอร์นี่กว้างมากนะฮะถึงขนาดว่าสิบล้อนี่วิ่งขึ้นได้สบาย สามร้อยหกครับลากมาเลย สวยงามครับพระรามแปด อันนี้กับไฟวิบวับน่าดูเลย ท่านใดสนใจที่อยากจะซื้อรถสิบล้อนะฮะบอกได้นะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาชมกันบรรยากาศ เขาน่าจะขับลงนะฮะ ค่อยๆถอยไป อ้าวเหลืออีกหนึ่งเส้น โอ้ กระบะใหญ่มาก ป้าออสรู้ไหมว่ารุ่นอะไรเนี่ย
อ่าสองร้อยหกครับ
สองร้อยหกเหรอ
สองร้อยหกสิบแรง
ข้างหน้าชุบด้วย โอ้โห อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะฮะดูบรรยากาศในการลง เอารถลงจากเทรลเลอร์นะฮะ แจ๋วเลยครับดูเลย สิบล้อขึ้นเทรลเลอร์มาเลย ใหญ่มากเทรลเลอร์เขานี่ใหญ่มากๆเลย เอาแล้วโชเฟอร์จะขับเองเลยครับ เอาลงจากเทรลเลอร์แล้วครับ
ไม่มีบันได
อ้าวไม่มีบันไดครับ
บันไดชั้นเดียว
ไม่มีบันไดปีนครับต้องปีนล้อขึ้นครับ
ตัวนี้จะบันไดชั้นเดียว
อ้าวเอาลงได้เลย อ้าวโหย มีไฟสวยด้วยครับ นี่ อ่าถอยเลยครับถอยถอยถอย ถอยเลยจ้า ถอยเลยจ้า ดูเหมือนลมยังไม่เต็มครับ รอให้ลงเต็มก่อน ลมไม่เต็มยังถอยไม่ได้ครับอ๋อลมไม่พอครับ เดี๋ยวไหลลงไปแล้วไปเบรกอยู่นู่นก็พอดีแล้วครับนะก็ต้องปั่นลมก่อน ปั่นลมให้ พร้อมที่จะเบรกก่อนครับ อ่านี่อีกหนึ่งคันครับเห็นไหมฮะโอ้โหมีแต่รถหล่อๆทั้งนั้นเลยครับรถเสี่ยเล็กเรา
หัวตกตรงนี้ ตกยัง ได้ ได้พี่ ได้ ได้
อ้าวค่อยๆเอาลงครับ อ่าเบรกอยู่เรียบร้อย อ่าค่อยๆไหลลงเลยค่อยๆไหลลงเลย อ่ายาวมายาวมายาวมา เอาครับเอาครับค่อยๆเบรกลงไปครับกึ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 บ อ่าเรียบร้อย อ้าวแฝนหาย <laughs> แฝน อ้าวแฝนหายครับงามเลยทีนี้ อ้าวไม่แฝนครับนะฮะ แหมนึกว่าแฝนหายแล้ว เรียบร้อยครับอ่า
ฮะ ไม่ใช่
เรียบร้อยครับนะฮะ เอาลงจากเทรลเลอร์เรียบร้อย โอ้เทรลเลอร์เขายาวมากเลย รถสิบล้อนี่ขึ้นได้สบาย
ผมว่า ว่าเครื่องไม่ไหวทำไมมันสดับ ใจปะ เดี๋ยวที่ต้องตีที่รู้สึกอะไร ไฟได้ก็ เนี่ย ใจต้องมาซื้อนะ ไปไม่ได้ใช่ปะ
ตอนนี้ก็สำรวจรถกันหน่อยครับ <laughs> ป่าวัดเราขึ้นไปสำรวจรถแล้วครับ นี่แน่ อ๋อมีเบิ้ลด้วยครับป่าวัดเราเบิ้ลด้วย เช็คลมหน่อยครับเช็คระบบลมนิดนึง โอ้โห เสียงท่อโหดมากครับ เบรกมันล็อก ป่าเราลองเทสหน่อยครับ เอาละครับนะฮะคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆเลย ที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับนี่ก็คือบรรยากาศรับรถครับนะฮะ เสี่ยเล็กรับรถมาเพิ่มอีกหนึ่งคันครับ เป็นเพื่อนคนไหน พี่น้องคนไหนที่สนใจอยากจะซื้อรถสิบล้อนะครับติดต่อเสี่ยเล็กได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ ให้ในคลิปเลยนะครับ สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะฮะ เบอร์ที่ขึ้นอยู่ในคลิปได้เลยครับ กระบะใหญ่มากดู เก็บหางครับเก็บหาง ม้วนหางสิลูกเดี๋ยวเราจะได้กลับบ้านกันเนี่ย เก็บหางแล้วครับ เรียบร้อย เอายกดำแล้วครับยกดำแล้วจะลองยกดำแล้วครับ ไม่ครับยกดำแล้วเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย <laughs> ผู้ที่กำลังเทสนะครับคือป๋าออดกะละแมครับ ยกดำเลยครับ นี่ ยกดำโชว์กันหน่อยเอามาใหม่ๆสดๆร้อนๆกันไปเลย โอ้ฝาท้ายยาวครับจิ้มดินเลยครับ โอ้โหฝาค้ำเลยครับ ฝายาว โอ้กระบะยาวมาก โอ้โห ฝายาวมากเลยฝาจิ้มดินเลย <laughs>
ฝาท้ายค้ำเลย
รถตามตั้ง
เดี๋ยวต้องไปทำตัวนี้ไหม ไอตัวล็อกตูดไม่ค่อยดูไม่ค่อยนี่เลย
สุดทับเลย
อืม ฝาท้ายยาวครับ
ออกมาไม่นานแพ้ด้วย
ฝาท้ายจิ้มดิน
เดี๋ยวของข้าวจอด
นี่ได้ได้ลิงที่ไหนที่แถวเพชรบูรณ์
ไป ข้าวไปที่เรือตามลงรถได้ กระบะกระบะกระบะ เวลาของข้าวจอดอะไรเนี่ย ข้าว อ๋อ ทำของข้าวจอดอะไรเนี่ย ตาย
ไม่ฝาได้กระเทือน
ของข้าวความเลย
อ๋อหินตรงนี้เลยใช่ไหม
โอ้ยสองเมตร
โอ้
เมตร
ลงลงป่าไหม
ฮะ
ต้องลงป่า
เออตาย ลงลง ไปเลย
อ๋อ เพราะว่า
เรียบร้อยครับนะฮะก็เอาว่าเป็นอันว่าคลิปนี้ก็ขอบคุณด้วยนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาชมนี่ก็คือบรรยากาศในการรับรถครับ รับรถใหม่อีกหนึ่งคันสำหรับคืนนี้ครับ ฝาท้ายค้ำดินเลยครับ
พอเป็นรถจีนก็ดีนะบอกแล้ว ลงไปร่องเลย
ครับ
มาทำให้แกยกได้
ฝาท้ายยาวมาก
นี่เท่าไหร่ บางออนเนี่ย